HOTLINE สายสุขภาพ
cordy ไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่าที่อัมพาภูสิทธิ์มั่นใจและใช้จริง
เซนโทร ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ในเครือบริษัท cordy ไบโอเทค จำกัด
เจ็บเท้า เจ็บส้นเท้า ปวดรองช้ำ ใช้แคตติก้า แผ่นรองส้นเท้าเพื่อสุขภาพ
สวัสดีตอนบ่ายค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการสดนะคะ HOTLINE สายสุขภาพค่ะ ทุกวันนี้เราเห็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าถั่งเช่า หรือตังถั่งเช่าเรียกว่ามีน่าจะมากที่สุดนะคะในท้องตลาดสำหรับกลุ่มอาหารเสริม แล้วก็เป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับผู้บริโภคเอง ที่จะตัดสินใจเลือก เอ๊ะเราจะเลือกแบบไหนยังไงดี จะใช้ข้อมูลอะไรในการตัดสินใจว่าควรจะเลือกยี่ห้อไหนมารับประทาน ต้องดูจากอะไร วันนี้นะคะเราขอนำข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของถั่งเช่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประโยชน์จากถั่งเช่า หรือว่าประเภทชนิด และขบวนการกว่าที่จะมาเป็นถั่งเช่าที่เขาสกัดเป็นผง แล้วก็นำมาใส่แคปซูลให้เราสามารถรับประทานได้ง่ายขึ้น เขามีขั้นตอนมีกระบวนการทำอย่างไร แล้วใครสามารถทานได้บ้าง หรือว่าเราร่างกายปกติแข็งแรงดีอยู่แล้ว มีความจำเป็นไหมต้องทานถั่งเช่า ซึ่งคนจีนเขาบอกว่าเป็นสมุนไพรเป็นยาอายุวัฒนะ ถ้าเราเชื่อแบบนั้นเราลองฟังข้อมูลตรงนี้ดูนะคะ ว่าเราควรที่จะทานหรือไม่ ถ้าร่างกายเรายังแข็งแรงดีอยู่ มีความจำเป็นหรือเปล่า วันนี้ได้ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของถั่งเช่าเลยค่ะพักครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาพบกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องของถั่งเช่าค่ะ
HOTLINE สายสุขภาพ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตรา cordy ไทย
เซนโทร ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ในเครือบริษัท cordy ไบโอเทค จำกัด
เจ็บเท้า เจ็บส้นเท้า ปวดรองช้ำ ใช้แคตติก้า แผ่นรองส้นเท้าเพื่อสุขภาพ
ช่วงนี้นะคะมาพูดคุยกับกรรมการผู้จัดการบริษัท cordy ไบโอเทค จำกัดค่ะ ดร.ชาญเมฆธนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กว่าที่จะมาเป็น cordy ไทย คุณชาญก็มีการศึกษาวิจัย แล้วก็ทำ thesis ตอนทำปริญญาเอกด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของถั่งเช่า
ก็ คือตอนนั้นเนี่ยเริ่มเลยนะครับเป็นเรื่องของถั่งเช่านะครับแต่ว่า เปลี่ยน thesis นิดหนึ่งเพราะว่าการทดลอง ในมนุษย์เนี่ยค่อนข้างที่จะดำเนินการยาก
ค่ะ
ในประเทศไทย นะครับแต่ว่าหลังจากนั้น thesis ผมเนี่ยเป็นเกี่ยวกับกระชายดำนะครับแต่ถั่งเช่าเราก็วิจัยควบคู่กันมา
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ผสมอยู่ในถั่งเช่าด้วย
ครับ
นะคะ พูดถึงถั่งเช่าเนี่ยหมายว่าคนส่วนใหญ่น่าจะรู้จัก แต่คุณชาญบอกว่าเวลาที่ไปออกบูธเนี่ยก็จะมีบางกลุ่มที่บอกว่าไม่เคยได้ยินคำว่าถั่งเช่าเลยด้วยซ้ำไป
ใช่ครับจนทุกวันนี้ผมเองก็ค่อนข้าง แปลกใจนะครับเซอร์ไพรส์เพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยถั่งเช่าในท้องตลาดมีค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ
ค่ะ
เมื่อเปรียบเทียบกับในอดีตเนี่ยเราเป็นแบรนด์แรกๆเลยนะฮะที่เราผลิตถั่งเช่าแล้วก็สกัดเข้มข้นนะฮะ
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยผมว่านับไม่เกิน3แบรนด์ในไทยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่เราพยายามนำเสนอสื่อนะครับเราพยายามนำงานวิจัยออกมาให้ความรู้นะครับ หลังจากที่ผู้บริโภคเนี่ยเขาได้ทานแล้วเนี่ยเขาเห็นผลเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
อืม
ถามว่าเห็นผลเป็นวิทยาศาสตร์ยังไงก็คือ1เขาตรวจเลือด นะครับมีการไปตรวจสุขภาพ
ค่ะ
นะฮะตามที่เราแนะนำเนาะเพราะว่า บางท่านเนี่ยอาจจะ ชอบหาอะไรบำรุงตัวเองเนาะแต่ว่าไม่ชอบไปหาหมอ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ว่ายังไงเราก็อยากแนะนำนะครับว่า เราไปหาหมอก่อน
ค่ะ
ครับคือการตรวจสุขภาพเนี่ยไม่ได้หมายความว่า เขาจะต้องรับการรักษาแล้วนะเราแค่รู้ตัวเราเอง
ไป check up ก่อนว่าในเลือดเราเป็นยังไง
นะครับ ใช่ ใช่ว่าร่างกายเราอยู่จุดไหนนะสุขภาพเรา ดีไหมนะฮะปกติหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับก็คือ
ค่ะ
อย่างคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยทานถั่งเช่านะฮะมานี่ก็7ปีแล้ว
ค่ะ
ท่านก็ยังไปตรวจสุขภาพ
เพาะเลี้ยงเองด้วยทานเองด้วย
ครับ ครับก็ที่วันนี้คุณแม่ไม่มาก็ไปตรวจสุขภาพนะครับประจำปีเพราะว่าอะไร
ค่ะ
เรา ถือว่าเรายิ่งรู้เร็วนะครับเราก็ยิ่งสามารถดูแลตัวเองได้ดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ
ยังไงวันนี้ขอข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของถั่งเช่าอีกครั้งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ได้ยินได้ฟังมานานมาก เริ่มต้นมาได้ยังไงคะถั่งเช่าทำไมทุกคนถึงมองว่าเป็นยาอายุวัฒนะ
ครับ ครับถั่งเช่าจริงๆแล้วตัวนี้นะฮะก็คืออันนี้เนี่ยเป็นถั่งเช่าทิเบต
ค่ะ
ที่
ที่เหมือนหนอนเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ข้างล่างเนี่ยเป็นหนอน
บางคนไม่เคยเจอหน้าตาจริงๆของถั่งเช่า
นะครับ บางคนไม่เคยเห็นนะฮะไม่แน่ใจว่าซูมจะเห็นไหมนะครับ
ค่ะเดี๋ยวซูมใกล้ๆนะคะ
ก็ข้างในเนี่ยจะเห็นหัวที่เป็นดอกนะครับอันนี้คือเส้นใยของถั่งเช่าเลยเขาเรียกว่าเป็นไมซีเลียมนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
form fruiting body นะฮะ fruiting body ก็คือถั่งเช่าเนี่ยเขาเป็น
ค่ะ คุณชาญดึงออกมาได้ไหมคะ
ได้จะดึงออกมา
จะได้เห็นนี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าราคาแพงๆเนี่ยทำไมมันถึงแพงเหลือเกิน
เนี่ยครับยกตัวอย่างนะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยตัวละ 1,500 นะครับในท้องตลาดหาซื้อได้ตามเยาวราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
อันนี้ก็บอกกันตามตรง
ตัวละ 1,500 บาท
ใช่ครับแต่ว่าในถั่งเช่าในธรรมชาติเนี่ย ต้องบอกตรงๆว่าในอดีตนะครับธรรมชาติเนี่ยยังไม่ค่อยมีการปนเปื้อนเนาะเพราะว่า
ค่ะ
เรารู้ว่าเดี๋ยวนี้ประเทศจีนเองนะครับ ทางอุตสาหกรรมเขาก็พัฒนาไปไกล ฉะนั้นแหล่งที่บริสุทธิ์มันก็หาได้ยากขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยผม จากลูกค้านะครับเมื่อ
ค่ะ
ประมาณ6ปีที่แล้วเนี่ย ทานถั่งเช่าเป็นตัวๆนะครับแล้วปรากฏว่าอะไร
ค่ะ
ภรรยาเขาเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์ไปครึ่งล่าง
อืม
ผมก็ถามว่าเฮ้ยถ้าถั่งเช่าที่มันไม่มีสารปนเปื้อนเนี่ยมันไม่น่าจะทำให้เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าพอเขาส่งไปตรวจนะครับในล็อตที่เขาซื้อมานะที่เป็นจากธรรมชาติเนี่ยปรากฏว่าเจอแคดเมียม
ค่ะ
มีโลหะหนักปนเปื้อน
ค่ะ โอ
นะเราก็รู้อยู่แล้วว่าแคดเมียมพวกโลหะหนักเนี่ยมันก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายค่อนข้างรุนแรงแล้วมัน
้ ค่ะ
ขับออกยากมากนะครับ
อย่างงั้นเวลาเราซื้อเป็นตัวๆเราไม่รู้เลย
ยกเว้นเราจะส่งวิเคราะห์ถูกต้อง
ยกเว้นเอาไปตรวจ ค่ะ
แล้วถามว่า เวลาเราส่งวิเคราะห์นะฮะ ส่งไปตัวหนึ่งเราก็จะได้ผลอย่างหนึ่งถูกต้องไหมครับ
อ๋อ
แล้ว แต่ละตัว
มันมีอีกตั้งกี่ตัว
มันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นถ้า ต้องเรียกว่าถ้าท่านรับได้กับค่าใช้จ่ายค่าวิเคราะห์ตัวละ 3,500
ค่ะตัวละเหรอคะ
ตัว ค่าวิเคราะห์เนี่ยแพงกว่าถั่งเช่าต่อตัวอีก
ค่ะ
นะครับก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่มีกำลัง
ค่ะ
ก็เขาก็ทำอย่างนั้น
ค่ะแต่ยังไงก็ตามเราคงเข้าไม่ถึงนะคะคงไม่สามารถไปเลือกถั่งเช่าธรรมชาติได้
นะฮะ ครับ
เราต้องเลือกตัวที่ไม่มีโลหะหนักปนเปื้อนด้วยทุกวันนี้เลยมีการเพาะเลี้ยงถั่งเช่า
ใช่ ครับ ใช่ครับ
อย่างที่คุณชาญเพาะเลี้ยงกับคุณแม่ค่ะ
ใช่ครับ
มีขั้นตอนเพาะเลี้ยงยากไหมคะแล้วก็กว่าจะได้สารสำคัญเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการยังไงบ้าง
ครับคือ ที่มาที่ไปเนี่ยเราเอาถั่งเช่าจากธรรมชาติเนี่ยแหละนะครับมาทำการคัดเชื้อนะฮะ
ค่ะ
แต่ละตัวเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันอีกนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยโตเร็ว โตช้าไม่เท่ากัน
ค่ะ
บางตัวข้างในเนี่ยนอกจากวิเคราะห์โลหะหนักแล้วนะฮะเราต้องวิเคราะห์สารออกฤทธิ์ด้วย สารออกฤทธิ์ที่ว่าก็คือสารคอเลซิปิน
ค่ะ
นะครับที่เป็นตัวเป็นสารออกฤทธิ์หลักนะครับที่ส่งผลให้มันมีสรรพคุณของมันที่หลายๆท่านอาจจะได้ยินมานะครับ
อืม คอไดซิปินตัวนี้แหละเป็นตัวหลักเลย
ใช่ครับแล้วถามว่าผมเคยลองวิเคราะห์แบบ random ไหมเคย ในถั่งเช่าอย่างเงี้ยผมเอามาสัก10ตัวนะ
ค่ะ
ผมลองวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยคอร์ไดซิปินเนี่ยค่อนข้างต่ำไม่สูงมาก
ค่ะ ค่ะ
จะมีตัวที่สูงจริงๆเนี่ยนะฮะแต่พบได้น้อย นะฮะเราก็คัดสายพันธุ์ตัวที่มันเพาะ ที่จะเพาะให้ได้สารออกฤทธิ์สูงเนี่ย แล้วเอามาผสมกับสายพันธุ์ที่มันโตเร็ว
ค่ะ
เนี่ยครับเป็นที่มาที่แรกเลย นะฮะพอเราได้สายพันธุ์ตรงนี้แล้วนะฮะเราก็เลยมาทำการขยายนะครับอนุสิทธิบัตรแรกเนี่ยเราก็
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค้นคว้าวิจัยกันได้ประมาณ1ปีนะครับ
กับของทางมอเกษตรใช่ไหมคะที่ทำ
ใช่ครับเป็นอนุสิทธิบัตรร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเพราะว่าทางคุณแม่เองเนี่ย เคยวิจัยเกี่ยวกับเชื้อราปราบแมลงศัตรูพืชมา20กว่าปี
ค่ะ
เชื้อราถั่งเช่าก็เป็นหนึ่งในเชื้อรา ที่ปราบแมลงศัตรูพืชแต่ว่าเขาไม่เก่ง
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าเขาไม่เก่งใน field เลยเพราะว่าหนึ่งคือความอดทนของสปอร์เขาไม่ค่อยไม่สูง
ค่ะ
นะฮะแต่ว่ากลายเป็นว่าเขาจะไม่ได้เก่งในวงการเกษตรก็จริงแต่ว่า ใน สารออกฤทธิ์ของเขาเนี่ยมีสรรพคุณ นะฮะทางการรักษานะฮะ
อืม
ก็อันนี้เป็นถั่งเช่าที่
อันนี้แผ่นๆนี้คือถั่งเช่าที่เพาะเลี้ยงเหรอคะ
นี่ที่เพาะเลี้ยงออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วเราเก็บแล้วเราเอามาอบแห้ง
ค่ะ
นะครับเราก็จะได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้เพราะอันนี้มาจากอนุสิทธิบัตรชิ้นแรกนะครับเพราะว่าเราจดเนี่ยการเป็นสูตรอาหารนะครับเป็น
ค่ะ
condition ในการเพาะเลี้ยง
ค่ะ
หลังจากตัวนี้เสร็จเนี่ยนะครับ
ที่บอกว่าเพาะเลี้ยงต้องเป็นถั่งเช่าทิเบตด้วย
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นถั่งเช่าทิเบตเพราะว่า ในอดีตก็ประมาณ7ปีที่แล้วเนาะ ถั่งเช่าชนิดอื่นๆเนี่ย ทางอย.ยังไม่รับรองนะครับ
ค่ะ
ในท้องตลาดถั่งเช่าทิเบตตัวเดียวที่ทางอย.
รับรองคือถั่งเช่าทิเบต
รับรองแล้ว ใช่ระบุว่าปลอดภัย
ค่ะ
นะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาบดนะฮะตัว
ค่ะถ้าเราไม่บดเราทานอย่างนี้เลยได้ไหมคะ
ทานได้แต่ว่ามันอาจจะไม่อร่อยนะ
ค่ะ
<laughs> เราต้องบอกตรงๆว่า
ค่ะ
เอาไปประกอบอาหารก็ทำได้แต่ว่ามัน
อืม
ไม่อร่อยมันไม่เหมือนเห็ดทั่วๆไป
ค่ะ ค่ะแล้วสารออกฤทธิ์มันอยู่ตรงไหนคะคุณชาญ
นะฮะ สารออกฤทธิ์อยู่ข้างในเรามองไม่เห็นนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยเป็นสิ่งที่ เรียกว่าเป็นจุดบอดในท้องตลาดที่ว่าผู้บริโภค มองไม่เห็นสารออกฤทธิ์ข้างใน
อืม
แต่อย่างน้อยเนี่ยถ้ามันเป็นถั่งเช่าที่เพาะเลี้ยงเนี่ยสิ่งที่คุมได้คือโลหะหนัก
ค่ะ
นะฮะก็คือปลอดภัยกับท่านแน่นอนละ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องมีสารออกฤทธิ์มากสารออกฤทธิ์น้อยหรือไม่มีเลย ท่านก็ไม่มีทางรู้ยกเว้นท่านส่งวิเคราะห์
ถึงเจ้าของเขาบอกเราก็ไม่รู้ว่าเขาพูด100%หรือเปล่าด้วยซ้ำ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้แหละ
แล้วขั้นตอนถัดมาล่ะคะ
หลังอันนี้ก็คือเรา เอามาบดนะฮะ
ค่ะ
ในศัพท์ในการขึ้นทะเบียนอย.เนี่ยเราจะเรียกว่าถั่งเช่าผง
ค่ะ
ถั่งเช่าบดผง
ถั่งเช่าบดผงซึ่งส่วนใหญ่ก็ทำบดผงแบบนี้แล้วก็ใส่แคปซูลเลยจำหน่ายเลย
ใช่ครับใช่ครับถั่งเช่าบดผงก็ถามว่ามีข้อดียังไงก็ง่ายไงครับบดเสร็จปุ๊บอัดแคปซูลเลย
ค่ะ ค่ะ
จบ แต่ว่าที่ทางเราเนี่ยไม่ได้ทำถั่งเช่าบดผงจำหน่ายนะเพราะว่าหนึ่งคือสารออกฤทธิ์ มันยังไม่สูงพอนะครับตัวคอร์ไดซิปินมันยังไม่สูงพอในโดสที่จะมาดูแลร่างกาย
ค่ะ
ของผู้บริโภคได้นะครับเป็นที่มาเนี่ย
แล้วทำไมยังไม่สูงพอล่ะคะในเมื่อมันก็มาจากถั่งเช่าที่เราเพาะเลี้ยงแล้วก็แค่บด
ครับ
เป็นผงทำไมไม่สามารถบริโภคได้เลย
บริโภคได้แต่ว่าเราต้องบริโภคเยอะ นะฮะเหมือนผมขอเปรียบเทียบกับเวลา
อืม
เราทานยา
ค่ะ
ยาก็มีโดสของเขา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าเราน้ำหนักตัวเยอะอย่างผมอาจจะน้ำหนักตัวเยอะทานยาอาจจะต้องแบบ2เม็ดอันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เช่นกัน สมุนไพรเนี่ยที่ดีข้างใน ไม่ใช่ตัวของเขาเองนะแต่เป็นสารออกฤทธิ์ข้างใน
ค่ะ อื
อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้ผู้บริโภคทั้งทุกท่านนะฮะ
ม ค่ะ
ต้องดูดีๆฟ้าทลายโจรเองก็เหมือนกันนะผมยกตัวอย่างเป็นสมุนไพรไทย
ค่ะ
ฟ้าทลายโจรเองเนี่ย โดยส่วนมากแล้วเขามีสารออกฤทธิ์ของเขาแต่ว่าการสกัดสารออกฤทธิ์ออกไปก็ทำได้นะครับถั่งเช่าเองก็เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยในท้องตลาดที่ราคาแพงๆเนี่ยเขาก็มีลูกเล่นที่ว่าการ ต้ม
ค่ะ
สกัดสารออกฤทธิ์ออกไปแล้วนะฮะไปทำแห้งใหม่
ค่ะ
รูปร่างมันก็เหมือนเดิม
มองไม่ออกเลยว่า
มองไม่ออก
สารออกฤทธิ์มันถูกสกัดออกไปแล้ว
ครับ
เอามาบดขายได้ต่ออีกใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลย
แล้วก็บอกกับผู้บริโภคว่าเนี่ยคือ
แต่ส่วนมากเขาจะไม่ขายแพงนะเขาจะไปในลูกเล่นที่ว่าโอเคตัวในตัวปลีกมันอาจจะ 1,500แต่ว่าถ้าเขาแอบแบบต้มไปขายแล้วอ่ะก็อาจจะเหลือตัวละ200
ค่ะ อืม
ซึ่งผู้บริโภคก็เห็นว่าเอ้ยฉันได้แหล่งที่ถูก
อา
แต่เขาไม่รู้ไงว่า
เห็นเป็นตัวๆเลยอะ
ข้างในมันไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่เหลืออะไรแล้วโอ้โฮดูยากมากเลยนะคะ
ฮะ ฉะนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้อง นำมาเป็นข้อพิจารณาเพราะว่าบางท่านอาจจะบอกว่าอุ้ยได้มาเป็นตัวเนี่ยเขาก็เอามาบด
ค่ะ ค่ะ
อัดแคปซูล
ค่ะ
ถูกมาก
ค่ะ
ถั่งเช่าแท้จากธรรมชาติ
ค่ะ
ต้องพิจารณาดีๆนะครับ
ตรงนี้แหละผู้บริโภคต้องฉลาดต้องรู้เท่าทันผู้ผลิตด้วย
ลูกเล่นเยอะ ครับ
ถัดมาสุดท้ายที่บอกว่าต้องสกัดเข้มข้นใช่ไหมคะยังไงต่อคะคุณชาญ
ครับ อันนี้เนี่ยก็คือเราเอาตัวถั่งเช่าบดผงเนี่ยนะครับไปสกัดต่อนะครับด้วยเครื่อง Soxhlet Extraction นะฮะ
ค่ะ
ถามว่าทำเพื่ออะไรก็คือเพื่อให้มันเข้มข้นขึ้นนะฮะอันนี้เราสกัดเข้มข้น10เท่า
สกัดเข้มข้น10เท่า
หมาย
มันสามารถเข้มข้นขึ้นได้จากการที่สกัดผ่านเครื่องเท่านั้นเหรอคะ
ถามว่าต้องสกัดผ่านเครื่องอย่างเดียวไหมต้องมีเครื่องช่วยนะครับเพราะว่า สมมติว่าเราผมตักอันนี้ออกมา100กรัมถั่งเช่านะฮะจะออกมาก็เหลือตรงนี้แค่10กรัม
อ๋อค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราสกัดเนี่ยนึกสภาพนะครับการแยกในสมมติว่าในนี้เนี่ย มันเป็นถั่งเช่าที่มันมีสารออกฤทธิ์อยู่เนาะเวลาเราสกัดออกมาเนี่ยสารออกฤทธิ์เนี่ยมันก็จะไปอยู่ในน้ำนะครับเป็นตัวนำพาออกมา
ค่ะ
เวลาเราออกมาในน้ำเนี่ยเราสามารถระเหยน้ำออกนะครับ น้ำออกเกิดอะไรขึ้นเกิด สารออกฤทธิ์เข้มข้นมันก็จะอยู่แบบเข้มข้นมากเลย
ค่ะ
นะฮะน้ำออกไปแล้วปุ๊บเราก็เอามาทำสเปรย์ดราย
อื
นะครับ
ม
เราก็จะได้สกัด ถั่งเช่าสกัดที่เข้มข้นและมีสารออกฤทธิ์
อันนี้ สีจะเหลืองนวลมากเลยค่ะดูละเอียด
ครับ
ค่ะเห็นบอกว่าบางคนเนี่ยเขาไม่อยากทานแบบแคปซูล
อันนี้ ครับ
แกะแคปซูลออกแล้วผสมในพวกชากาแฟก็ทานได้เหรอคะ
ได้ครับ
มันละลายน้ำได้เลยเหรอคะ
ละลายน้ำ 100% เลยครับ ถ้าเป็นถั่งเช่าที่สกัดแล้วนะฮะอันนี้ข้อแตกต่างที่ทางผู้บริโภคดูได้เองว่าลูกเล่นเนี่ยก็คือเอามาละลายน้ำถ้าบางเจ้าที่
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นทะเบียนว่าสกัด แต่ข้างในแล้วเป็นถั่งเช่าบดผงไม่ละลายน้ำเนี่ยฮะเราเทลงในน้ำแล้วเราลองคนดู
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นตะกอน
ค่ะเขาจะไม่ละลายใช่ไหมคะแต่หน่อยอ่ะขอคุณชาแล้วก็มาละลายน้ำอุ่นทาน
นะครับ ใช่ครับ
เขาละลายแต่ว่าสีอาจจะมีเหลืองนิดๆนี่เป็นสีของถั่งเช่า
จะมีสีครับผม
ค่ะ
แล้วรสชาติออกไหมฮะ
เหมือนทานน้ำเปล่า จะกำลังจะถามว่าทำไมไม่มีรสชาติอะไรเลยคะ
<laughs> ครับเพราะจริงๆแล้วมันเป็นสารออกฤทธิ์ สารออกฤทธิ์จริงไม่มีรสชาติ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในตัวถั่งเช่าถ้าเราเอาตัวเนี้ยมาชงนะ มันจะมีกลิ่นถั่งเช่าออกมา
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าเอาตัวสารออกฤทธิ์เข้มข้นที่เราสกัดออกมาแล้วเวลาเราผสมกับเครื่องดื่มเนี่ย มันไปได้ทุกอย่างเลย นะฮะ
เวลาเราบริโภคเราก็ไม่ต้องบริโภคหลายเม็ดใช่ไหมคะ
เวลาเราบริโภคใช่ครับเพราะว่า
แคป บางคนบอกว่าต้องทานเป็น10แคปซูลเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้สกัด ทานนี้1แคปซูลก็เท่ากับอันนี้10แคปซูล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ๋อนี่คือขั้นตอนที่ยุ่งยาก แต่ทีนี้มีอีกหนึ่งคำถามค่ะ ซึ่งเวลาเราดูข้อมูลจากผู้ผลิตเนี่ยเขาจะบอกว่ามีปริมาณถั่งเช่าเท่านั้นเท่านี้แล้วก็มีการเปรียบเทียบด้วย
ครับ ครับ
ว่าของยี่ห้อเขามีเยอะที่สุดยี่ห้ออื่นๆรองลงมาเนี่ยมีน้อย
ครับ
ปริมาณถั่งเช่ามีความสำคัญยังไงสำหรับผู้บริโภคที่ควรจะดูและพิจารณาแล้วมันสามารถช่วยอะไรได้บ้างคะปริมาณถั่งเช่าเนี่ย
ครับ คือเวลาเราขึ้นทะเบียนอย.นะฮะเขาก็จะให้ระบุว่าใส่ปริมาณเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าผู้บริโภคมองก็เห็นว่าเอ้ยเจ้านี้มีปริมาณเยอะเนาะ
เราต้องเปรียบเทียบละเอามาสองยี่ห้อเปรียบเทียบเลย
คำนวณราคาไปแล้ว
ค่ะ
เจ้านี้ถูกกว่าถึงเลือกอันนั้นผมต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า1สารออกฤทธิ์ที่อยู่ข้างใน เขาระบุหรือเปล่าว่ามีคอร์ไดซิปินปริมาณเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าถ้ามันไม่ได้ระบุเลย ในข้างฉลาก ผู้ผลิตไม่ได้มีความผิด
ค่ะ
นะครับจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้อันนี้อย.
ค่ะ
ไม่ได้บังคับนะครับเพราะว่าด้วยกฎหมายของอย.ไทยเองนะฮะขึ้นถั่งเช่าเนี่ยเป็นเสริมอาหาร
ค่ะ ค่ะ
เสริมอาหารแล้วเนี่ยจะต้องระบุข้างฉลากว่าไม่มีสรรพคุณ ในการป้องกันหรือรักษาโรค
แต่อันนี้ที่ลูกศรชี้นี่คือของยี่ห้อ
นะครับ
cordythai
อันนี้คือ cordythai นะครับ
ที่ระบุนี่คืออะไรคะ
เราระบุรับรองปริมาณสารออกฤทธิ์คอร์ไดซิปินนะครับที่ 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็คือ
เป็นเจ้าเดียวที่สามารถระบุได้เหรอคะ
ณตอนนี้เราเป็นเจ้าเดียวที่ระบุได้นะครับเพราะว่า
ทำไมถึงกล้าระบุอย่างนั้นเลยล่ะคะ
มันเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคเองด้วยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ ผมที่เพิ่งได้เนี่ยเพิ่งผ่านนะครับขอทางอย.ให้ขอใส่ได้ไหม
ค่ะ
เพิ่งผ่านมาปลายปีที่แล้วนะครับก่อนหน้านี้6
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่สามารถใส่ได้ เราก็ได้ feedback จากผู้บริโภคตั้งเยอะว่า
ค่ะ
เราออกรายการเนาะแล้วเราก็บอกว่าของเรามี
ค่ะ
แล้วผู้บริโภคจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับก็เนี้ยเราทำตามที่ผู้บริโภค feedback เรามานะครับเพราะว่า
อืม อื ม
อันนี้เป็นความการันตีเลยว่า
ค่ะ
ทานไปแล้วคุณได้รับสารออกฤทธิ์แน่นอน
แสดงว่าไม่ว่าจะยี่ห้อไหนถ้าต้องการที่จะบริสุทธิ์ใจแล้วก็อยากบอกผู้บริโภคแบบนี้ก็สามารถไปยื่นขอต่ออย.แล้วก็ใส่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับแต่ว่าเขาจะต้องมีผลการตรวจของผลิตภัณฑ์เขาจริงๆนะครับในอดีตเนี่ยอย่างน้อยนะ2ปี
ค่ะ
ครับเพราะว่าทางอย.เองเขาก็ไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
กลับมาสู่เรื่องปริมาณเนาะ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าแล้วกันนะคะคุณผู้ชมที่ฟังข้อมูลตรงนี้ก็น่าจะเริ่มเข้าใจแล้วก็กระจ่างชัดละว่าสิ่งที่เราเห็นจากการโฆษณาต่างๆนะคะเปรียบเทียบกับข้อเท็จจริงแล้วเราควรที่จะดูข้อมูลอะไรยังไงบ้างนะคะเพื่อรู้เท่าทันกับผู้ผลิตด้วยเดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมมีคำถามสงสัยโทรศัพท์มาแล้วฝากคำถามทิ้งไว้ได้นะคะพักก่อนครู่เดียวค่ะ
ได้ ครับ
HOTLINE สายสุขภาพ
cordythai ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่าที่อัมพาภูสิทธิ์มั่นใจและใช้จริง
เซนโทรผลิตภัณฑ์คุณภาพในเครือบริษัท cordy ไบโอเทคจำกัด
เจ็บเท้า เจ็บส้นเท้า ปวดรองช้ำ ใช้แคตติก้า แผ่นรองส้นเท้าเพื่อสุขภาพ
คุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมคะมีข้อมูลจากคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็หลายคนที่รู้จักกันแล้วก็ฝากถามเรื่องถั่งเช่าด้วย
ครับ
เขาบอกว่าเขาทานถั่งเช่าค่ะ เป็นโรคเบาหวาน และคาดหวังว่าทานเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำตาลจะลด
ครับ
แต่เผอิญน้ำตาลไม่ลดแล้วก็เป็นแบบนี้หลายคนในครอบครัว นะคะไปตรวจก่อนที่จะไปตรวจก็ทานไปด้วย
ครับ
น้ำตาลขึ้นในขณะที่ก่อนหน้านั้นน้ำตาลไม่ขึ้นสูงขนาดนี้ อยากถามว่ามันเกี่ยวกันไหมคะกับถั่งเช่า
ด้วยตัวถั่งเช่าเองนะครับถ้าเป็นตัวถั่งเช่าที่มีสารออกฤทธิ์คอร์เดซิปินเนี่ยเขาจะไม่ทำให้น้ำตาลขึ้นนะฮะ
ค่ะ
มันจะไปช่วยตับอ่อนให้ สร้างอินซูลินได้ปกติขึ้นนะครับแต่ถามว่ามีเคสที่เจอเพราะอะไรนะฮะต้องอธิบายก่อนเลยว่าถั่งเช่าในกรรมวิธีการผลิตเนี่ยแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถั่งเช่า อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเรียกว่าถั่งเช่าสีทอง นะครับในท้องตลาดเนี่ยเขาเพาะเลี้ยงกันเยอะนะครับแล้วเขาเพาะเลี้ยงกันด้วยข้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ถ้าท่านเจอเรียกว่าผู้ผลิตที่ไว้ใจได้เนาะเขาก็จะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นถั่งเช่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าคนที่ ขี้เสียดายอะนะเรียกว่าอยากจะขายในราคาที่มันถูก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะราคาไม่สูงมากจับต้องได้เนี่ยเขาก็จะเอาข้าวบดไปพร้อมๆกับ ถั่งเช่า
อ๋อเหรอคะ
เกิดอะไรขึ้น
เป็นสูตรอาหารของเขา
ใช่เกิดอะไรขึ้น
แต่อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นสายพันธุ์นั้นใช่ไหมคะเป็นอาจจะเป็นเจ้าไหนไม่รู้ล่ะที่ทำแบบนี้
ครับ ครับอันนี้ก็ไม่ใช่ของเรานะแต่ว่าในท้องตลาดเนี่ยเราเห็นมาเยอะเพราะว่าการที่จะจำหน่ายถั่งเช่าที่ราคาถูกมากๆได้เนี่ยไม่เกิน300ไม่เกิน500อย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาต้องเอาข้าวเนี่ยที่เป็นที่เพาะเลี้ยงนะบดเข้าไปด้วย
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้น อัตราส่วนของข้าวมันเยอะกว่าถั่งเช่า
มันก็คือแป้งอะ
ใช่ไหมครับเพราะว่ากินเข้าไปปุ๊บที่ท่านกินก็คือแป้งแป้งคืออะไรก็คือแปรรูปเป็นน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แทนที่ว่ากินไปแล้วจะช่วยให้คุมน้ำตาลได้ดีขึ้นกลับกลายเป็นว่าท่านกินน้ำตาลเข้าไปมากขึ้น
ค่ะ
อันนี้ครับเป็นสิ่งที่เจอมาเยอะ
อ๋อเหรอคะ
ในท้องตลาดนะครับ
หลายคนก็เลยกังวลไม่กล้าทานเพราะแบบนี้ไปเจอยี่ห้อไหนก็ไม่รู้พอทานไปแล้วเป็นแบบนั้นแล้วก็เป็นหลายๆคนก็เลยหยุดไป
ครับ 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 ที่ท่านทดสอบเองได้อย่างแรกเลยนะว่าที่ท่าน ทานเป็นอะไรเนี่ย
ค่ะ
แกะแท่งแคปซูล
ค่ะ
ละลายน้ำ
ค่ะ
คนนะครับ ถ้าท่านเห็นว่ามันเป็นแป้งเนี่ยเป็นข้าวบดเขาจะเห็นแล้วมันน้ำมันจะหนืดๆขึ้น
อ๋อเหรอคะ
นะฮะแล้วก็จะไม่เรียกว่าไม่ละลายน้ำสิ่งแรกที่ทดสอบเลยถ้าท่านไหนเนี่ยเคยกินถั่งเช่า
ค่ะ อ๋อ
แล้วเฮ้ยตรวจแล้วน้ำตาลขึ้น
มีอาการอย่างว่าค่ะ
ลองแกะแคปซูลแล้วลองละลายน้ำดู
ละลายน้ำเลยเอาผงละลายน้ำเลยถ้ามันเป็นหนืดๆนั่นคือ
ใช่ ครับ
มีข้าวผสมล่ะ
ใช่ครับ
เพราะเขาเพาะเลี้ยงด้วยการใช้ข้าว
ครับ ครับ
อ๋อ มีข้อควรระวังอะไรอีกบ้างคะสำหรับคนที่อยากทานแล้วอาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วย
ครับก็สิ่งแรกเลยนะครับเราไม่แนะนำให้คนที่แพ้เห็ดทาน
ค่ะ
ถ้าคนที่แพ้เห็ดนะฮะก็มีโอกาสทานแล้วจะเป็นผื่นขึ้น
ค่ะ
แต่ด้วยในอดีตเนี่ย7 ปีแล้วนะฮะคนที่เป็นผื่นขึ้นเนี่ยจะหายไม่เกิน2 วันทุกอย่างจะหายหมดถ้าหยุดทาน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดรู้ว่าแพ้เราก็ไม่แนะนำ
ค่ะ
นะฮะอีกท่านหนึ่งคือคนที่ กำลังจะเริ่มผ่าตัด
อื
นะฮะ
ม
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า cordycepin ในถั่งเช่าเนี่ยนะครับมันไป enhance blood circulation ทางคุณหมอเองก็เคยเจอเคสว่า
ค่ะ
เลือดผ่าตัดแล้วเลือดมัน ไม่หยุด
ค่ะ
นะฮะเราก็จะแนะนำ
เพราะมันไหลเวียนดีมากใช่ไหมคะทานถั่งเช่าสูบฉีดค่ะ
ใช่มันสูบฉีดดีมาก แต่ว่าในทางกลับกันเราจะแนะนำให้ผู้ที่ผ่าตัดแล้ว แผลปิดแล้ว นะฮะหรือว่าเนี่ยคุณหมอเย็บปิดหมดแล้ว
ค่ะ
ทานแล้วเสร็จ recovery เนี่ยจะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้า blood circulation ดีขึ้น แผลจะปิดเร็วขึ้น นะฮะแต่ว่าถ้าคนที่กำลังจะผ่านเนี่ยเราไม่แนะนำ
หรือคนที่กำลังทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่อะค่ะคุณหมอ
ครับ คือคนที่ทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่เนี่ยเราจะแนะนำทานแค่เช้า1เย็น1 ควบคู่นะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ด้วยสารออกฤทธิ์ cordycepin ที่เป็นเรากำหนดไว้เนี่ย 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูลเนี่ย
ค่ะ
ทานเช้า1เย็น1เนี่ยเพียงพอแล้ว
ค่ะ
นะครับเมื่อทานต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้ เรียกว่า ไปเสริม
ค่ะ
นะฮะเราก็ทานไปปรึกษาคุณหมอไปอย่างที่ผมได้แนะนำนะครับว่าเราควรจะตรวจสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยถ้าสูงอายุเนาะปีละ2หนนะฮะ
อืม ค่ะ ซึ่งการทานถั่งเช่าในเกริ่นรายการว่าคนที่ปกติร่างกายแข็งแรงดีอยู่แล้วเนี่ยจำเป็นไหมต้องทาน
ครับ ครับ
หรือว่าคนที่มีปัญหาสุขภาพแล้วอยากจะฟื้นฟูร่างกายตัวเองให้แข็งแรงมากขึ้น
ครับ
จำเป็นแค่ไหนในการเลือกถั่งเช่ามาทาน
คือคนที่แข็งแรงอยู่แล้วนะผมต้องบอกตามตรงว่า ถ้าทานไปเนี่ยเราก็อาจจะไม่เห็นอะไร
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะเห็นในระยะยาวคือ ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิที่ดีขึ้น
อื
นะฮะ
ม
อันนี้คือแต่ว่าต้องบอกกันแฟร์ๆเลยนะว่าคุณจะไม่เห็นเร็วนะเพราะว่านี่เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ใช่ทานปุ๊บแล้วโอ้โหแข็งแรงขึ้นเลยไม่ใช่นะฮะแต่ว่ากลุ่มที่ตรงกับทางถั่งเช่านะครับส่วนมากแล้วที่เห็นเร็วดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
อย่างใดอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ
หรืออย่างคนที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องเบาหวานแล้วทานแทนที่น้ำตาลจะลดกลับขึ้น
ครับ ครับ
อาจจะไปเจอถั่งเช่าที่เขาเพาะเลี้ยงด้วยการใช้ข้าว
ครับ
เยอะแล้วเราพอบริโภคไปไปตรวจวัดน้ำตาลในเลือดมันก็เลยขึ้นสูง
ครับ
ถ้าเจอแบบนั้นต้องหยุดบริโภคเลยใช่ไหมคะ
ก็แนะนำให้หยุดครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็เหมือนทานน้ำตาลเข้าไปในร่างกายเนาะ
ค่ะ หรือว่าต้องการทดสอบก็คือใช้
ทดสอบเบื้องต้นเลยชงกับน้ำง่ายๆเลยนะครับยังไม่ต้องส่งไปวิเคราะห์ที่ไหนเลยนะท่านดูเองได้ในแก้วที่บ้านเลย
ชงกับน้ำได้เลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
งั้นขอคำแนะนำสุดท้ายก่อนปิดรายการว่า มันมีหลากหลายยี่ห้อมากแล้วก็ราคาก็ต่างกันด้วยแต่ของคุณชาเนี่ยยี่ห้อ
ครับ ครับ
cordythai เนี่ย เรียกว่าจะสูงกว่าเขาก็ได้ในท้องตลาด
ครับก็
ถ้าคนจะเลือกทานถั่งเช่า
ครับ
ทำไมต้องตัดสินใจเลือก cordythai ดีกว่าหรือว่ามีข้อแตกต่างยังไง
ครับ สิ่งหนึ่งที่ เรา บอกทางผู้บริโภคเสมอนะครับคือเราเนี่ยเป็นบริษัทวิจัยและพัฒนา นะครับก็คือเราไม่เคยหยุดนิ่งในการพัฒนา นะครับสิ่งแรกเลยคือเรารับรองสารออกฤทธิ์นะครับ 0.65 มิลลิกรัมคอร์ไดซิปินต่อแคปซูลอันนี้เรากล้าพูดได้เลยว่าเราเป็นที่แรกนะครับและที่เดียวในท้องตลาดเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วทางอย.รับรองด้วยนะครับสองคือเราเป็นบริษัทที่ส่งออก ไปจำหน่ายในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ
ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย การแนะนำในการบริโภคเนี่ยจะต่างกับในไทยนะฮะซึ่งที่นู่นเนี่ยเขาเน้นเป็น preventive medicine
ค่ะ
นะครับก็คือสามารถทานได้มากกว่า2แคปซูล
ค่ะ แล้วก็ขอบอกคุณผู้ชมทางบ้านว่าถ้าเกิดว่าไปทานยี่ห้ออื่นเราไม่ได้ผลอย่าโทรไปด่าในเบอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ขอร้องเลยฮะ
<laughs> ทั้งไลน์แล้วก็ทั้งเบอร์ call center เห็นบอกรับโทรศัพท์กันไม่หวาดไม่ไหว
คือเรา1-2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับโทรศัพท์เยอะจากยี่ห้ออื่น
ค่ะ
ลูกค้าโทรมาต่อว่าเลยบอก cordy cordy เหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ cordythai
ค่ะ
นะครับท่านต้อง ดูก่อนว่าที่ท่านซื้อเนี่ยมาจากไหนนะฮะ
ค่ะเอาละค่ะสนใจก็โทรศัพท์ได้ใช่ไหมคะเบอร์ขึ้นให้หน้าจอนะคะแล้วก็มีไลน์ด้วยวันนี้ขอบพระคุณคุณชาญเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ